อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านมณฑลนะครับ เรามาพักแรมอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่จังหวัด ตราด ไปเล่นน้ำทะเลกันเถอะ ไปลุย
ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ
อันนี้ส้มตำปูม้าค่ะ
โอ้ยสดๆเลยอ่ะ
สดๆนะคะส้มตำปูม้าสดๆนะคะ
โอ้ย
อืม
เพิ่งเอาขึ้นจากทะเลค่ะ
ขึ้นจากทะเลเดี๋ยวปูเดินขึ้นมาจับปั๊บ
เหนื่อยไหมที่รัก
กินหมดแล้วเนี่ยแม่แม่ครัวชิม
ไม่พอทิมจนอิ่มเลยใช่ไหม
ไม่ถ่ายฝีมือแกะปูเราเลยโอ้โห
ตอนนี้ไปแล้วที่โตแล้ว ตอนนี้ปูสดนะครับ
เรานะ
แม่ครูเอ
ขนาดนี้นะเนี่ย
แม่ครูเอสวยขี่เจ็ตก็เก่ง balance ก็ดี
ไม่เป็นไรค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับกับ Navigator นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตราดนะครับ อยู่ที่อำเภอคลองใหญ่นะครับ วันนี้เรามาได้หมายลับกางเต็นท์อีกแล้ว โอ้โหดูแต่ละบ้านก็จัดเต็มเลยนี่วันนี้มีเต็นท์ห้องน้ำ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีห้องน้ำเราก็ยังมีสุขาเคลื่อนที่ของเรานะครับ เป็นไงบอกแล้ว Navigator ไปไหนก็ได้ อันนี้เป็นที่มีเจ้าของนะ หืม เป็นที่มีเจ้าของด้วยแล้วมาดูนี่ดีกว่าเฮ้ย อันนี้เป็นปั๊มน้ำโอ้โห อาบน้ำได้อะแรงขนาดเนี้ยโอ้โหรถคันนี้รถคันนี้ก็จัดเต็มนะครับ เป็น Ford Wildtrak นะครับ Next Gen เฮ้ย ตัวนี้ได้ข่าวว่า ติดตั้งแทงน้ำด้วยใช่ปะ ตัวนี้อ่าไปดูอ่า ดูความล้ำๆของของรถคันนี้ข้างในครับมีแทงน้ำแอบอยู่ด้วย เป็นแทงน้ำสแตนเลสนะครับเอ้ยพี่รุ่นนี้ความจุกี่ลิตรนะ
หนึ่งร้อยลิตรครับหนึ่งร้อยลิตร
หนึ่งร้อยลิตรใช่ไหมโอ้โหมีระบบไฟ
ใช่
โอ้โห รุ่นนี้ครับแต่งจัดเต็มเลยนะครับถ้าใครสนใจแท้งน้ำครับติดตั้งที่ได้ที่ Navigator เลยนะเพราะว่าเราจะได้ใช้ชีวิตออกไปนอกกรอบไม่ต้องเข้าลานกางเต็นท์และที่สำคัญ ยังไม่พอนะครับ มีเครื่องเจน จบ เครื่องเจนไม่พอเปิดแอร์ได้อีกเครื่องเจนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ของเรานะครับโอ้โหลากได้ต่อไปลาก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 มา ลากมาไปไปเที่ยวต่อเฮ้ยมาดูบ้านนี้ดีกว่าไหม วันนี้วันนี้เมนูอะไรครับพี่
ไก่ต้มระกำครับ
ครับผมวันนี้พี่ต้นนะครับพี่ต้น พี่ต้นเป็นคนพื้นที่ครับคนพื้นที่ คนตลาดตลาดไก่ต้มระกำไหนไหนระกำอ่ะพี่ เรียกไก่ โอ้โหเมนูนี้เผ็ดไหมพี่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
ไม่เผ็ดใช่ไหมพี่ มีระกำด้วยเป็นเป็นเมนูพื้นบ้านเหรอพี่
ใช่ครับ
เป็นเมนูพื้นบ้านนะฮะ เป็นไก่ต้มระกำ ไปโอ้นี่บ้านนี้ก็ใช้เต็นท์
ได้ละกรรมไปกินละ
อืมบ้านนี้ก็ใช้เต็นท์หลังคา เอช หนึ่งเก้าศูนย์ครับอืมน้องน้องน้องอยู่ข้างในด้วยนะ อันนี้ก็ติดตั้งบน Fortuner อืมไอ้เดี๋ยวเราต้อง เราต้องเซ็นเซอร์วงนี้หน่อยแล้วว่ะ วงนี้แบบไม่ไม่ค่อยอยากให้ออกสื่อฮะ อันนี้อันนี้นี่เป็นคนคนพื้นที่นะครับจ่าแม็ก
นะพี่
จ่าแม็กจ่าแม็กจ่าแม็กพาเรามาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ อือ
ไม่เจอกันนาน
ไม่เจอกันนานแต่ก่อนเราขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันอยู่ครับ
ผมเหมือนเดิม ผมรถฟอร์ซ่านะ
เหมือนเดิม พอๆกันแต่ตอนนี้ผมเริ่มเริ่มจะตามทันแล้วนะตัวนี้ผมเริ่มจะตามทันนะ เป็นไงครับพี่พี่หมี
ผู้การหมี
หมายนี่ ผู้การหมีอันนี้ผู้การเหรอผู้การนะให้ให้สัมภาษณ์เลยครับผู้การเป็นไงครับที่นี่
ก็หมายรับเหมือนเดิมครับลำบากเหมือนเดิม
ลำบากเหมือนเดิม แต่แต่ที่นี่ไม่รับมากเพราะเขาขายที่นะตรงนี้เนาะ
อันนี้ เจ้าของอนุญาตนะครับ ไม่เหมือนทริปปีที่แล้วอันนั้นเจ้าของมาไล่ แต่อันนี้เจ้าของเจ้าของโอเคครับ
แล้วของโอเค
โอเคนะครับ
อัน
ไม่ย้ายไม่ย้าย
อันอันนี้จ่าแม็กคุยให้แล้วเฮ้ยนี่สังเกตในป่าเว้ย
เขาก็บอกไม่เป็นไร
ในป่าก็มีเจนว่ะ ในป่าเว้ยรู้สึกว่าเครื่องเจนนี่มันจะไปไปทั่วถึงนะเนี่ยเรามาดูอันนี้เครื่องเจนที่เราวางนะครับวางไกลๆหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่มีกลิ่นน้ำมันเนาะ แล้วก็เรื่องเสียงเรื่องอะไรแต่ตามจริงเสียงก็เขารับได้อยู่แล้วล่ะเสียงประมาณนี้ก็ลากไฟไปใช้ทั่วกัน
อ่าเดี๋ยวลองสิว่าเสียงมันดังสักแค่ไหน
นี่ครับเปิดสวิตช์ครับปึ๊บ
เดี๋ยวลองสิลองสิ
แล้วก็เอิร์ดมี่ สตาร์ทเครื่อง
วาล์วน้ำมันเปิดหน่อย
อ่า
เปิดวาล์วน้ำมันนิดนึงอ่าแล้วลองเดินถอยหลังดูที่ว่าระยะแค่ไหนที่เขาได้ยิน
นี่ประมาณนี้ครับอืม
อ่า eco นะครับนี่โหมด eco
โอ้
แหมละกำในคามืออยู่เลย
ระกำครับ <laughs> เมื่ออยู่เลย
อ่าแล้ว
ก็เสียงประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเสียงผมว่าเบากว่าเวฟที่สตาร์ทเครื่องจอดอยู่หน้าบ้านอีกอะอะ ประมาณนี้เอาเขตบ้านนี้ไม่ใช้ไฟเราปิดไฟไว้ก่อน ปิดไฟไว้ก่อนไปดูต่อเลยดีกว่าครับ โอ้นู่นสังเกตในป่ามีมีเครื่องครับตรงนู้นอ่ะ คันนู้นจะเป็น MU-X ติดตั้งโมเดล เอช ดี สีฟ้าดำ โอ้โอ้ มดมด มดมดแดด
เพิ่งมาถึงครับ
อันนี้เพิ่งมาถึงครับ ต้องเรียกว่าวิทย์
สมาชิก
มาช้าเสมอ
โอ้โห
มาช้าแต่มานะ
มานะ
อืม มาช้าแต่มานะสุดหล่อของเราฮะ
คน คนมีภาระกันเงี้ยพี่
เรามีภาระใช่ไหม ไปไหนมาวันนี้ไปไหนมา
เมื่อวานไปงานติดงานบวช
อืม
ตอนวันนี้ออกมาก็ ภาระของผมก็นอนหลับอยู่นะพี่
อ๋อแล้วเป็นไงครับที่หมายนี้เหมือนเดิม
อืม นะครับเหมือนเดิมครับ Private
<laughs> ไปเวทสุดๆนะครับ
เหมาะสำหรับสาย Navigator
อ่า
เต็มๆฮะ
แล้วก็บ้านนี้ก็เป็นเต็นท์หลังคาทรง H เหมือนกัน เอช หนึ่งเก้าศูนย์ เดี๋ยวนี้นิยมจะมาใช้หลังคาแข่งกันเยอะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ว่าทางโน้นมีอะไรกินกัน
ไอติมค่ะ
โอ้มาทะเลมีติมทอดด้วยอ่ะ
ไอศครีมหน่อยค่ะพี่หนึ่งอร่อยมากค่ะอร่อยไหมคะ
อือหือ มาทะเลมีติมทอดด้วย
นี่ค่ะไอศครีมทอดอร่อย
อร่อย
ยอด
โจ๋งเจ๋งเลยค่ะ
อือหือ
คือเย็นนี้แบบมีไอติมด้วยนะ นู่นเจ้าของร้านทอดใช่
นี่นางแบบสวย
เจ้าของร้านโหอยากกินนะอยากกินเลยอะ
อ่าสัมภาษณ์เจ้าของร้านหน่อยสิ
เอารสอะไรคะ
เจ้าของร้านไหมครับ
ไอติมทอดครับไอติมทอด
ไอติมทอด
หอมหวานชื่นเย็นชื่นใจ
อันนี้ของใครคะชาเขียว แล้วเด็กได้กินยังเนี่ย
เอาเอารสอะไรรสอะไร
เอารสอะไรคะพี่เอ็ม
รสอะไรครับ
มะนาวอ่า
มะนาว
มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะ
มะนาวมะนาว
บลูเบอร์รี่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
มีสตรอเบอรี่ไหมมีอะไรเย็นๆแข็ง
มีสตรอเบอรี่
มีสตรอเบอรี่
ๆขอสตรอเบอรี่ชิ้นหนึ่ง
อันนี้มะนาวมะนาว
สตรอเบอรี่ชิ้นหนึ่ง อือหือ
มะนาวมะนาว
ไอติมทอดเว้ย
ใช่มี
ทีเด็ดเลยอ่ะ นี่นี่ทอดใช้ใช้เวลาทอดกี่นาทีอ่ะ
พี่เอ็
โอ้ไม่ถึง
ไม่ถึง
มคะ
นาที
ไม่ถึงใช่ไหมแป๊บเดียวใช่ไหม
ไหนดูความเย็นดิพี่ปุ้ม
อ
เย็นืแค่ไหนนี่คือไอติมจริง
ม อืม ไอติมจริงๆค่ะชาเขียวอร่อย
ๆชาเขียวด้วย
อืมช็อกโกแลตมีให้วินเนอร์หนึ่ง
วินเนอร์มาด้วย
อืมบ้านนี้ก็จะเป็นไทยหางลากนะครับ ติดตั้งตัว เอช หนึ่งเก้าศูนย์เช่นเดียวกัน อันนี้เขาเพิ่งเพิ่งถอยป้ายแดงมาเลยนะแรปเตอร์เนี่ย อันเนี้ย
เมื่อก่อนก็ใช้อะไร
เมื่อก่อนใช้ปาเจโร่ครับตัวขับสองเขาบอกว่าตามไม่ทันเพื่อนทริปเดียวเลย แรปเตอร์อ่าบ้านนี้บ้านพี่หมี บ้านพี่หมีของเราเป็น เอช หนึ่งเก้าศูนย์เหมือนเดิมไหมครับ แก๊งนี้เขาเป็นแก๊งใหญ่
รุ่นนี้นิยมนะ
ใช่อ้าว
ทีมนิยมอุ้ยองค์องค์องค์หญิงองค์หญิงองค์หญิง
ลูกลูกลูกพี่หมีลูกพี่หมีนั่งคนเดียวเลย นั่งคนเดียวเลย
สวัสดีค่ะ
ได้ไงมากับพ่อครับพ่อบังคับมา พ่อซื้อมาด้วย เออพ่อซื้อมามาแล้วไอติมทอด
เดี๋ยวมันละลาย
อือหือ
เอาแต่ไอติมไปค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวมันละลายผมก็ระกระกำคานอยู่
ใช่ อันนั้นอ่า
อืม
ของพี่เนทสตรอเบอรี่กำลังลงกระทะ
สตรอเบอรี่
อ๋อเห็นไหม
ไปลุยลุย
สัมภาษณ์ให้รายการอยู่ก็ยังมีไอศครีมกิน
เฮ้ยบ้านนู้นทางห้องเสริมเนี่ยปาเจโร่คันนู้นอ่ะ
อืม เย็นจริง
เย็นจริง
แอร์ด้วยนะห้องนู้นเขาติดแอร์
ห้องนู้นติดแอร์แล้วเหรอสตรอเบอรี่ครับพี่ เดี๋ยวมาเอา บ้านนี้ก็เป็นนิสสัน ติดตั้ง เอช หนึ่งเก้าศูนย์ เหมือนกันครับโมเดลยอดฮิต ไป
อ่ะเนี่ย สัมภาษณ์พี่หน่อยสิ
พี่
ว่า
เป็นไงบ้างครับทริปนี้
ดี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 มาก ห้องน้ำเซเว่นดี มีครบ
ไม่มีเรื่องติงเรื่องห้องน้ำใช่ไหมพี่เรื่องน้ำเรื่องท่าโอเคใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs>
โอเคไปเดินต่อ
นู่นน้ำมีพี่ข้างบน
ได้ได้เดี๋ยวไปเอา
เฮ้ยบ้านบ้านนี้เปิดแอร์ว่ะพี่ บ้านนี้เปิดแอร์ว่ะ มาทะเลมากางเต็นท์ ใช้แอร์กันเลย ต้องไปดูนี่ใครอยู่บ้างอ่ะ ผมดูหน้าต่างอุ้ยหน้าต่างเขาปิดสนิทเลย
น้ำต่างสองชั้น
นี่เป็นหน้าต่างสองชั้นนะครับห้องเสริมรุ่นนี้ ไม่ได้ไม่ให้ใครออก
อืมทางนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่า โอ้ยปิดแบบ ปิดทึบแบบโหได้ได้ได้ความรู้สึกของไอเย็นเลย โอ้โห นี่ครับโอ้ใช้แอร์เฮ้ยเย็นว่ะพี่ ใช้ได้ว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เย็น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 แจ่มเลยอ่ะ หืมมีเตียงอย่างใหญ่อ่ะโอ้โหบ้านนี้ไม่ธรรมดาจริงเว้ยปิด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 หลานนอนอยู่ฮะ ว่า บรรยากาศการแคมปิ้งแล้วก็ ทางนู้นก็มีอีกสองคันใช้โมเดลเดียวกันหมดครับกลุ่มเรา บรรยากาศการแคมปิ้งของ Navigator นะครับก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับให้ความสนุกพื้นบ้านใครอยากมาเที่ยวโอ้ไอติมมาเสิร์ฟแล้วขอบคุณครับพี่ ร้อนเลยพี่
ไม่ร้อนอร่อย
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ได้กินไอติมละใครอยากมาเที่ยวนะครับก็ อุดหนุน Navigator นะครับมาเที่ยวทริปก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเตรียมกับพงกับข้าวมาหันหารกันกินทำอะไรกินสนุกดีครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับ Navigator Camper นะครับขอบคุณครับ
ถ้าชีวิตคนเรา วันนี้ยังไม่ตายก็ต้อง
ที่จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดูรัก ยังไงยังไงยังไง พวกเรามีสูงและมีต่ำแต่ความนั้น รุนแรง กับคนเลวอย่างฉัน ไม่มีค่าทางเรื่องกันและฉันก็เข้าใจ เธอเลือกคนถูกแล้ว
ใจพูดทำเพื่ออะไรเนี่ย
ฉันนั้นไม่คู่ควรอะไร และต่างกันราวฟ้า กับดิน
โอ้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 ฝนตกฝนตกครับฝนตก
เย็นเลยครับ นอนสบายฝนตกแบบเนี้ย ชอบชอบ
อย่าบอกว่าลมพัดปลิวไปแล้วนะ
อ่ะอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดี
อรุณสวัสดิ์แม่บ้านในชุดนอน
อายจังอายจุง
ฝนตกแล้ว อ้าวมาเก็บเต็นท์ตอนฝนตกให้มันรู้ไป ให้มันรู้รู้ไป
เรามันมืออาชีพ
อ้าวฝนหนักแล้ว เร็ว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 วิ่งเลยบอย แล้วค่อยยัดค่อยยัด
มา Navigator ไม่พายุ ไม่ก็ทอร์นาโดวิวสองอย่าง ให้ให้พี่ปุ้มทำพิธีบอกนะ
เป็นไงบ้างน้ำ
ไม่ได้เก็บของมาเป็นผู้ประสบภัยไปซะแล้ว
ธรรมดาเที่ยวหน้าฝน
ข้างในกันได้อยู่ข้างในกันได้อยู่
เออโคตรมันเลย
ยังไง
โคตรมันเลยครับ
มันต้อง
เห็นใบบัว ใบบัว แต่ถ้าเก็บตอนนี้ก็เรียบร้อยที่นอนที่นอนมันจะเปียกกันเลยยังไม่เก็บ เก็บไว้ก่อนไว้ก่อน
ธรรมดาเที่ยวแคมปิ้งหน้าฝน
เที่ยว มันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ
เราก็ต้องรองรับเตรียมตัวไว้แบบแบบนี้
นี่ดีนะอยากให้ฝนตกด้วย
อ่าเย็นเลยวันนี้ใครบอกก็ร้อน
เออ ใครบอกว่าร้อน
ก็จอด
เราอยากให้มันตก
เอาละครับทุกคนครับเคลียร์ขยะออกจากพื้นที่
เดี๋ยวพี่ดูจะลง
เรียบร้อยครับขยะครับ
ขยะใส่ย่างโอเค
ครับ
เราออกทุกครั้งนะครับ
ครับ เราจะไม่เอาไว้ให้เป็น
เราไม่เอาไว้เราไม่เอาไว้ขวดโซดา
นกธรรมชาติ เก็บเหมือนเดิม
นะครับสะอาดครับคืนพื้นที่ครับผม ขอบคุณนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนอยากจะอาบน้ำก็ไม่บอก ทรายครับเป็นนะครับทรายดูด
เอ้ฝนตกแล้ว
เปียก
อยู่อย่างไม่เกรงใจใคร NAVIGATOR Camper
วันนี้เราอยู่กันที่หาดลานทรายรีสอร์ทนะครับจังหวัดตาก เอ้ยจังหวัดตราดแหม
ลิ้นพันอีกแล้ว
โอ้โหยังไม่เมายังไม่เมาวันนี้วันนี้เป็นไงได้แต้มเปล่าได้แต้มเปล่า
จริงเหรอ
ได้แล้วหนึ่งแต้มครับปลาดุกทะเลครับ
โอ้โหตัวตัวกิโล
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาดุกปลาดุกทะเลด้วยแล้วก็ปลาอะไรนะอีกปลาหนึ่ง
อันนี้สายทอดแหเหรอสายทอดแห
ไม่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 ใช้เบ็ดนี่นะ
ไม่สายสายเบ็ดด้วยเหรอ
ใช้เบ็ดใช้เบ็ดครับ
โอ้ยตัวนั้นอย่าไปนับตัวนั้นมันตัวแค่นี้เดียวโอ้
อ๋อ
ตัวแรกตัวแรกเป็นเหยื่อ
ได้หนึ่งแต้ม
เออตัวนั้นมันเป็นปลาเหยื่อไปดูดีกว่าโหบรรยากาศบรรยากาศที่นี่เป็นบรรยากาศดีเลยฮะ
แล้วมันเหยื่อ
ไออยู่ที่จังหวัดตราด
แต่มันจะมีน้ำ
หน้านี้ก็บรรยากาศชิลๆเย็นๆนี่ก็เริ่มกึมกล่ำแล้ว
ใครใกล้ใกล้เคียงสุดนี้นะ
กึมกล่ำ
กำกำกำ
อันนี้เหยื่อใช่ไหม
ไม่ใช่ครับนี่ครับจับมาจากในนี้นะครับ
โอ้เราจับมาจากนี้แล้วก็เป็นเหยื่อ
แห
ไหนอ๋อคนจับอยู่นี่ ทีมงานจับเหยื่อ
โอ้นี่ครับพี่เขาเตียนเลยเนี่ยเป็นไงพี่ทำแต้มได้ไหมครับพี่
นี่ไง
โอ้ยมีกุ้งมีกุ้งว่ะพี่ มีกุ้งก็มีปลาก็มี โอ้โห นี่ปลาอะไรไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับน่าจะน่าจะทอดอร่อย
ทอดอร่อยกับ
โตเปล่า
เออ
เห็นเห็นตัวเล็กอย่างนี้นะครับ แต่ได้เยอะนะ ลองไปดูครับในถังครับ เยอะมาก เดี๋ยววันนี้ได้ได้จับแก้มแล้วเป็นปลา
แก้มโอ้ยมาแล้ว
ทะเลทอดกรอบ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟพี่การมาแล้ว
อ๋อ
เสียค่าใช้จ่ายกันด้วย
เต็มถังเต็มถังว่ะอุดมสมบูรณ์อย่างนี้
เนี่ยครับ
ดูดิเต็มถังอ่ะ
ฝีมือทอดแห เดี๋ยวน่าจะได้ทอดกรอบ
เต็มถังเต็มถังมีหอยมาด้วยหอยตลับหอยตลับก็มีแล้วก็นี่
หอยขาวครับนี่หอยขาว
ปลาดุกทะเล
มีกระติกใส่ไหมพี่น้ำแข็ง
เด็ดจริงๆที่นี่
บ้านเดียวกันนะพี่เชษบ้านเดียวกันเลยพี่เรื่องก็บ้านเดียว
ปัจจุบันก็อยู่สมุทรสาคร
เอาปัจจุบันอยู่สมุทรสาครนะครับพี่เป็นไงบ้างครับทริปแรก
ก็ happy ดีครับ
ครับผม
ดีใจที่รู้จักกับพี่พี่ทุกคน
มีอะไรอยากจะบอกความในใจไหมครับพี่ เกี่ยวกับการเข้าวงการเต้นหลังคารถครั้งแรก
สนุกดีแล้วไม่มีอะไร
สนุกดีใช่ไหมครับพี่
คนเป็นกันเอง
เมื่อคืนก็โดนฝนรถฝนแรกรับน้อง
รับน้อง
ฝนแรกรับน้องแต่ไม่เข้าใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
เราหลับสบาย
คือคือตอนนี้ยังไม่มีอะไรใช่ครับ อีกสักหน่อยจะมีขึ้น จะมีขึ้นแล้วจะมีอีก
อันนี้นะครับพี่เป็นสติ๊กเกอร์รับน้องนะครับพี่ อันนี้แต่ผมฝากให้ติดแรปเตอร์นะครับ
ด้านไงอันแรกมาแล้ว
อันแรกมาแล้ว
โอเค
บอยมารับไม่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 ต้องจับจับหน่อยอันนี้เฉลยเฉลยเฉลยคือดึงดึงสติ๊กเกอร์ออกได้พี่เฉลยด้วย มีเฉลยอยู่ครับพี่
ขอนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เออได้อยู่ได้อยู่ ไม่แรงไม่แรง
เฮ้ยเฮียพี่เขาไม่ต้องนอนแล้วพี่เขารอด
มามาบุตรบุตรเย้
ครับพี่ครับโอเคได้ข่าวว่ามีเจ้าถิ่นเขาอยากได้สติ๊กเกอร์เหมือนกัน
ครับผมโอเค
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเขาบอกว่าอยากได้สติ๊กเกอร์ยังอีกบอยบอยแกะให้เจ้าถิ่นหน่อยนี่นี่เจ้าถิ่นนี่เขาแกะให้เจ้าถิ่นหน่อย ดูแลเจ้าถิ่นหน่อยดิ เจ้าถิ่นเขาบอกว่ายังไม่ได้สติ๊กเกอร์เลยเราไปเที่ยวกัน
มีอะไรกันอีกเนี่ย
ไอ้ละกำไอ้ละก
อ่ะพี่เขาอยากผูกเสี่ยวด้วยว่ะ
ำเออ
พอแล้ว
นั่นแหละพี่เอ้าผูกเดียวไป
ไอ้ดีไอ้ดีแป๊บเดียว
ตัวเลยเหรอพี่
หมดแบนเลย
แต่ Navigator ทุกคนครับพี่
ครับพี่ครับครับ
เฮ้ยไม่พอพี่เดี๋ยวขอโทษขอโทษนะครับพี่ ยินดีต้อนรับนะครับอันนี้สี่ห้าปีแล้วได้ติ๊กเกอร์แล้วพี่ครับผม มันมันไม่สมมันไม่สมศักดิ์ศรีของแรปเตอร์แรปเตอร์กี่กี่ร้อยม้าวะพี่
แรปเตอร์ปกติเครื่องเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรปเตอร์ม้ามันแรง
เมื่อกี้เมื่อกี้มาเลเซียหรือว่า
เอา
เอาเอามาเลเซียเหรอ
อันนี้อันนี้โมเรเดียนไม่ได้ไม่ได้ใส่
ยกยกเลย
แพ้ไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ ใส่แสงไม่ได้แรปเตอร์สี่ร้อยม้ามันต้องรอ
สี่ร้อยซีซี
โอ้ย
สี่ร้อยม้าแรปเตอร์มันโดนหนักขนาดนี้
อันนี้เขาเรียกเปิดหมดบาฮา
เสียงพ่อมันหึ่มหึ่มหึ่ม
เออแต่แรงจริง
เสียงแล้ววันนี้ได้ยินเสียงแล้ว
เอาเอาหาเหินดาครับเอายก
สติ๊กเกอร์ติดแรปเตอร์อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืม record ขอใหม่ได้ไหม
เสียงแหบเลยพี่พี่กาบอกเสียงแหบเลย
ผูกเกี่ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
อุ้ยนี่เมียใคร
บ้า
บ้าแล้วเมียผมบ้าแล้วเอาเอาพี่กันวางนุก
ขอโทษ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 
ไปก็ไปดีนะแล้วกลับไป
มันยังไงวะเนี่ยพี่
คนละครึ่งมีคนละครึ่งด้วย
เสียของหน้า
มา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 
อยู่ที่พี่ พี่หมีพี่หมี
สบายใจยังสบายใจยัง
ลุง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 
ลุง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 
ลุงหมา
ไอ้เหี้ยนั่นนั่นมันลูกไอ้เวียนดีกว่า
ดูดันไม่เกรงใจกัน
โอ้ยใครในจิ๊บ
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ เหมือนกิน เหมือนกินแบบ
อันนี้ยังไงเจ้าของจอ
อันนี้เจ้าของจอ
ไหนไหนผมอยู่ไหนผมอยู่ไหน
กูทราบเป็น
ขอบคุณเจ้าของจอ
ครับกงครับ
ไปนอนด้วยไปนอนด้วย
กาดึกกาดึก
เป็นไง
เหี้ยคนเต็มไม้เลย
มาก็ขอบคุณนะครับบรรยากาศดีๆสนุกสนุกกันไปนะ
คุณยายอีกสองเครื่อง ให้บ้านน้าอีกสองเครื่องก็คือ เป็นแฟนพันธุ์แท้ซันชิโร่เลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกพัดลมซานชิโร่มาไว้ที่ร้านคะ
ก็มันร้อน
อรุณสวัสดิ์นะครับต้องขอขอบคุณรีสอร์ทหาดลานทรายรีสอร์ทนะครับอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กลุ่ม Navigator Camper นะครับได้มาพักที่ห้องแล้วก็มีแคมปิ้งอยู่ตรงข้างหน้านะครับหากสมาชิกท่านใดสนใจอยากมาท่องเที่ยวแคมปิ้งตกปลานะครับหาดลานทรายรีสอร์ทนะครับแนะนำเลยครับเมื่อคืนตกได้ปลาดุกด้วย ก็จะไปหาหอยตลับตรงนั้นของชาวบ้าน work เลยที่นี่ลานกางเต็นท์แคมปิ้งก็อยู่ประมาณนี้ ที่นี่ก็จะมีห้องพัก ห้องพักจะอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมอาหารเช้าอย่างดีเลยอร่อยมากเลย อ่ะ นี่ก็เป็นแคมปิ้งตรงนี้ชาวบ้านเขาหาหอยกัน เราไปขอซื้อหอยชาวบ้านได้ดูดิเต็มไปหมดเลยอะ โอ้โหบรรยากาศดีจริงๆอ่ะ สุดยอด ไปครับไปดูว่าชาวบ้านเขาหาอะไรกันดีกว่าไป ตอนนี้ครับ ยังมีการประมงพื้นบ้าน หาอะไรกันครับ หอยเหรอครับ ได้เยอะไหมครับ หอยอะไรครับแถวนี้ หอยขาวกับหอยหลอด
ไหนมันเป็นเยี่ยงไร
โอ้ หอยหลอดด้วย อันนี้หอยหลอดอืมมีหอยหลอดด้วยอ่ะ โอ้ โหนี่ได้เยอะเลย
เนี่ยเหรอคะ
เต็มเต็มมือกระติกเลย
หอยขาวหอยตลับเหรอ
อ๋อ
เขาเรียกหอยขาวหอยกระปุกอะไร
นี่เห็นเห็นอยู่ร้านอาหารหอยหอยขาวหอยตลับหอยอะไรเงี้ย นี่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 
รูมันจะเป็นเลขแปดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรู้เป็นเลขแปดนะครับไหนนะ
เนี่ยค่ะเนี่ยรูเนี่ย
อ๋อ รู้มันเป็นเลขแปดนะโอ้ นี่อะไรครับเนี่ย
ปูนค่ะ
โอน
มาละ
อ๋อนี่มาใช่ไหม
ออกไหม
โอ้นี่ก็ต้องตาดีๆหน่อยใช่ไหม
ต้องเล็งรูมัน
ต้องเล็งรูเนาะ โอ้โหได้กินยากเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
อ๋อ
ถ้ารูแบบพวกนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อลอยขึ้นมาเลยเหรอ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ลอยขึ้นมาเลย
ก็เป็นเลขแปดอย่างเดียว
เอ๊ะอย่างนี้ใช่ไหมครับเลขแปดอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นมันสองเลข
แปด แปดไหนวะเนี่ยทีนี้หาเลขแปดไหน
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ไหนไหนแปด
คล้ายๆเนี่ย
โอ้ ตาดีด้วย
กลมบิ๊กไม่ได้
ตัวมันเล็ก แต่เนี่ยตัวเล็ก
มีตัวเล็กโอ้โห
รู้เลยว่าเล็ก
แล้วก็สวนไปก่อนใช่ไหมครับ อ่ะแล้วเราเราขุดไปเลยได้ไหมหรือว่ามันหักมันขุดไปเลยมันยาก
มันหนีหนี
อ๋อมันหนี มันจะดันน้ำออกมาใช่ไหม
อ่า
ตัวเล็กไง
เนี่ยอ๋อ
ตัวเล็กตัวเล็ก มาทุกวันก็ไม่หมด ดูตัวตัวใหญ่มากขอดูหน่อยครับ โอ้ยมีหอยหลอดอันนี้เมนูอะไรครับอย่างเงี้ยผัดชาเหรอ หอยหลอด
ปูสยากเลย
หอยหลอดผัดชาเพียบเลยอ่ะ เพียบเพียบก็ขอฝากด้วยนะครับกับช่อง Navigator Camper นะครับถ้าใครสนใจกิจกรรมดีๆท่องเที่ยวเกือบทุกอาทิตย์เลยบอกเลยท่องเที่ยวสนุกสนุก ก็ติดต่อ Navigator ได้ครับขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า วิ่งเท่าไหร่ครับ แหมแหม แน่ เขาวิ่งเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ